สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เชนก็มา fitting ชุดนะคะ เตรียมถ่ายงาน เอ่อ อีกสองสามวัน ก็ลองชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าวันถ่ายจริง คือเข้าไปถ่ายด้วยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ในสตูดิโอสตูดิโอแออัดมากนะคะ ก็งานนี้ก็มีภาพบนบิลบอร์ดด้วยเพิ่งออกจากสตูดิโอมา ก็จะมีภาพบนบิลบอร์ดนะคะ ถ้ายังไง ถ้าใครเห็นเชนบนบิลบอร์ดก็ฝากถ่ายรูปส่งมาให้หน่อยนะ เพราะไม่รู้ว่ามันไปขึ้นบิลบอร์ดตรงไหน
บิลบอร์ดครับ
<laughs> บิลบอร์ดก็ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ตามนั้น โอเค เดี๋ยวเจอกัน มาลองชุดนะคะ เตรียมถ่ายงาน อีกสองวัน วันนี้ก็มา fitting ชุดนะคะ เตรียมถ่ายงาน Hello.
Hi.
That turn around. Turn around. Okay, good job.
ขอบคุณครับ
And then this one too.
Oh.